อาใจเย็นๆสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออ ก่อนสิพาพี่น้องเฮามวนเฮาซืน ผู้ขาขอเอ่อถือว่าปารบงานหรือว่าไต่ตะเกียงตื้มเดือนหงายคุณไพบุญเสียงทอง ถือว่าโอกาสดีนะที่ทองมีบุญวาสนา ได้มาเห็นหน้าเห็นตาพี่น้องบ้านเฮา มาล่ำกัดขงเขตแถวนี้กะหลายเถื่อละที่พี่น้องโคกคามาบ่นอ พี่น้องนุ่นตุนมาบ่นอพี่น้องเฮาหลายบ้านหลายหม่องหลายบอน ขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงมื้อนี้เจ้าภาพศรัทธาได้สร้างน้ำทำบุญอุปสมบทเออก็คือบวชเจ้านาค ทรงพลโชติกะเวชกุลหรือว่าอาจารย์กอบนะคะพร้อมด้วยเจ้านาคบรรพตศิลาพันธ์ วงเล็บชายเล็กโดยมีเจ้าภาพหลายผู้หลายคนคุณพ่อคำภาคุณแม่ตู โชติกะเวชกุลนะคะคุณแม่สมบัติคุณพ่อพูนคุณแม่น้อยพ่อสงวนคุณแม่สมัยพ่อพิชิตคุณแม่ท่องพัดคุณพ่อท่องพูนแม่สะอาดพ่อสุพัฒน์แม่รัตดาคุณพ่อประจักษ์คุณแม่บุญเพ่งรอยตำรวจตรีไพบูลย์คุณแม่จิ พิจิตราพร พิลาพันธ์รอยตำรวจตรีประดิษฐ์คุณแม่สุภาพโชติกะเวชกุลคุณพ่อสุวรรณคุณแม่สุภาพบุตรโคดคุณแม่พิจิตราศิลาพันธ์คุณประวัติ คุณปฏินะคะคุณข้องทรัพย์สารบุตรคุณสุทธิพงศ์คุณปัทมาพรรอยผ้า นี่ไล่น้ำเจ้าภาพทั้งหมดทั้งมวลเนาะพี่น้องเมื่อนี้รวมจิตรวมใจเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตตระกูลใหญ่เงาใหญ่พี่น้องบุญญาวาสนาหลายเมื่อนี้หมายความว่าเจ้าภาพศรัทธาได้สร้างน้ำทำบุญขอเว้าเพื่อเป็นเกียรติเป็นอานิสงส์ให้แก่เจ้านาของเฮาจักหน่อยสะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ละน้อง บุญเอ้ย บุญของเฮาหลายล้น เฮาเกิดมาเป็นคนกตัญญูลูกคุณค่า ได้บวชตอบบุญท่านคุณบิดามารดา ผัวถนอมนอกอมกิ่ง บุญคุณ ทาน จาง สนองบุญคุณ ทาน จางสนองบุญ เอามี โอ้ย น้อยน้อย เอาจังสละเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ญาติพี่น้องได้สร้างก่อกองกุศลเมื่อนี้พวกคุณพ่อคุณแม่เจ้าได้ทำบุญสร้างอานิสงส์ขันโย ทรง พ่อแม่ลงก่อสร้างทางไว้แต่ไตตามพ่อแม่เตรียมข้าวน้ำท่านทอดเทของเป็นเงินทองปัจจัยวานไปว่าล้อไว้พ่อมีใจใสกาสาธาไทย ได้ลง เสือ พร้อมทั้งเมียและลูกเต่าได้ตกเต่า จะแต่งบุญบีบขนมก็ปุ่นเอาบุญบวชบรรพชาลาตนาความลงเสือพระองค์ทรงไว้ผู้ใดตัดสินใจได้บรรพชา หายากเพิ่นว่ายากอันใดบ่ทอยากปฏิสังขรณ์เพิ่นว่าถอนอันใดบ่ยากทอถอนมานะเพิ่นว่าละอันใดบ่ยากทอละกามคุณเพิ่นว่าบุญอันใดบ่ใหญ่ทอบุญบรรพชาศาสนาไกสีว่ามี บุญเหลือมากหากไปรับบวชใดแทนใส่คานำนมพระบรมไขสีกับอานนท์บอกเราบวชถาดชายยิ่ง บวชถาดชายยิ่งได้เป็นสังฆเจ้า บุญล้นเจริญคนบวชชาติชายยิ่งได้สีกับบอกไว้ สัตว์ไทยได้กล่าวมาเมียบวชพ่อ ลูกเมียบวชผัว ลูกบวชพ่อได้หลายปันไหนได้สามสิบสองกับนับได้พระองค์ไทยได้กล่าวสอนขั้นไปกินละได้บวชทานตนเองคือกับสิทธัตถะบวชตนแต่เข้านั้นได้หกสิบสี่กับนับถวนอานิสงส์เจ้าเต็ม อาที ตั้งแต่ก่อนยังมีนาคนาคีมาปลอมแปลงหลอกหล่อลวงทานทานพระองค์บังสิลงก่อสร้างในศาสนาพุทธพระองค์เล็งยันเห็นบ่แม่นชาวมนุษย์ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานว่าบ่ควรโนจริงแท้พุทธองค์จึงห้ามนาคโคบ่ให้บวชเจ้าเป็นสัตว์ตำสาอย่ามาไกลเจ้าห่างไกลพวกนาคโคจึงได้ทูลกราบโพธิสัตว์ถึงสิเป็นสัตว์สาก็ยังมีศรัทธาอยากความบุญพระคุณทานขอพระองค์ประทานให้นาคโค เจ้าสัตว์ ตำผู้ข้าขอฝากน้ำไว้น้ำกับพุทธเจ้าจนเท่า ตลอดไปยังมีคนนั้นได้สิมาบวชเป็นสงฆ์ขอพระองค์เอาน้ำนาคลงคำมาตั้งถึงเวลาเอาผ้ามาพัน เขียนกับบาททำเป็นหัวนาคนั่นกันพันเกี่ยวเจ้ากายกันตลอดไปงอดสั้นสัวลูกหลานเหลนพระองค์เลยอามานาควอนขอไหวคนของเราจังได้คันทำมา เจ้าเสืบต่อ เจ้าภาพเอ้ยจนว่าเท่าสุเมอจังเอาไว้ว่าใส่น้ำย้ำสิมาบวชนั่นเอาน้ำนาคเด้อโคองค์พุทโธเลยรับว่าใส่ตามมาน้ำนี่ตั้งแต่สัตว์มันยังมีใจตั้งขันหวังบุญเจ้าหนุน อสง อยากบวชเป็นพระสงฆ์ศาสนาพุทธเจ้าจังแปลงล่างบวชน้ำเจ้านาคเอ๋ยเจ้าได้ทำมือนี่บ่ได้ห่างของพุทธบ่ในสุดในจะเหตุจัง กระทำในวันนี้เจ้านาคเอ๋ยได้ยามมาเป็นสงฆ์แล้วให้ขันเตียเจ้าตั้ง ต่อ ให้ตอบแทนคุณพ่อให้ตอบแทนคุณแม่ผู้ปนุปถากเลี้ยงเฮาได้เจ้าใหญ่มาบุญของเฮาแก่กล้าได้มาพบศาสนาได้แทนคุณมารดาผู้ตะน้อมทอมก่อนได้แทนคุณมารดาผู้เลี้ยงมาในวันนี้เจ้าภาพเอ๋ยเจ้าได้ทำดีแล้วเจ้าได้ทำดีแล้วขันบุญบุญสิอยู่ ทรง ลูกหลานบวชเป็นพระสงฆ์พ่อแม่หวังเพิ่งเจ้าแต่เราสั่นอยู่วิมานแม่นบวชโดนปันซาแนวบวชโดนนั่นซาขันตำลาบ่มีเราแนวบวชกินแต่เข้าบุญเจ้าก็บ่มีหมอลำว่าจังสี่ยาสวานางสอนเด้อพี่น้องเด้อหมอลำว่าจังสี่ยาสวานางสอนเบ้าตำองค์พุทโธดอกบามาเนาะจ้าไว้ขวาไพ่เด้อท่านกันเอาอาพ่อแม่ทั้งเท่าแก่ขันพี่น้อง ขันเท่าแก่ขันพี่น้องศรัทธาทานผู้ สุคน ศรัทธาเจ้า ผู้สุ คน โอ้ ย น้อย โอ้ย น้อง สาธุให้ได้บุญหลายๆเด้อเจ้านาคทั้งสองเด้อเออสมว่าพ่อว่าแม่เลี้ยงเฮามาพาเฮาใหญ่ถือว่าเป็นลูกผู้ชายแท้ คันบ่มีบุญบวช คันบ่มีวาสนาแม่นสิเตรียมไปปันใดมีเงินลอยล้านพันล้าน คันบ่มีบุญบวชก็บ่ได้บวชได้คุณไพบูลย์คันอาการบ่ครบสามสิบสองก็บวชบ่ได้อืมคันพ่อแม่บ่อนุญาตให้บวชก็บวชบ่ได้ เพราะฉะนั้นถือว่าบุญหลายเด้อเจ้านาคเฮาเด้อบารมีของเจ้าภาพก็หลายได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกของหลานเมื่อนี้ได้พากันสร้างน้ำทำบุญสละเงินปัจจัยหลายบาทเออถือว่าสละแล้วซึ่งความขี้ที่ขี้เหนียวเออสละแล้วซึ่งความโกรธความโลภความหลงตัดใจเข้าสู่ลมกาสาวพัดเพราะฉะนั้นขอไว้พรไว้ใจให้เจ้านาคอยู่ถือข้องบรรพชิตขอให้เจริญเจริญในทางธรรมเด้อสาธุนี่เจ้าภาพคนสวยเจ้าภาพใหญ่ ขอบคุณค่ะ มามามาลูกละน้องละจะพักกันนั่งหำย้อนตัวสวยอยู่หันมาเอาเงิน แม่เจ้านาค <laughs> พี่เจ้าภาพคนสวยแม่เจ้าภาพแม่เจ้านาคคนสวย อันนี้อาจารย์นักดนตรีได้เบิดสุคนเจ้าภาพเพิ่นบ่ได้หักพิง เออรับรองว่าได้บุญเต็มว่ามันเต็มร้อยเลยเต็มแสน <laughs> สาธุปรบมือให้เจ้าภาพแม่ค่ะอุ้ยแม่เจ้านาคก็ยังสวยอยู่เนาะ
ว่าสวยธรรมดาเจ้าเบิ่งกำมือเล่าบอ เรากำมาเป็นกำกำเลย <laughs> มีแต่แบ่งไม่ไม่แหลกไม่ถ่าเฮา
เบิ่งซอยกันเด้อเฮาอย่าให้เสียเด้อ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่เด้อจักมาซื้อมาจังไหนดอก
อย่าอย่า คุณนายต้อย
คุณนายต่อยโอ้ยขอบคุณมากนะคะเจ้าภาพคนสวย
ปรบมือให้คุณนายต้อยด้วย
แม่เจ้านาคนะคะเอาเงินมาให้เป็นปัจจัยหลายร้อยบาทรวมแล้วเป็นพัน สองพันพุละเออจักน้อยเพิ่นเสียวมาอีกให้อีกอยู่ดอก
แน่นอน
เมื่อนี้เพิ่นว่างบติบหมอลำนี่หมื่นหนึ่ง คอยได้ยินเพิ่นเว้ากันสะดอกอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณนายต่อยเด้อเออสมว่าเป็นผู้มีใจบุญเป็นผู้สูงศักดิ์บุญญาวาสนาทรงเจ้าเอาเงินมาให้เป็นปัจจัย ตั้งว่าหลายร้อยบาทแต่ว่าขาดจากเจ้าเอามาให้แก่หมอลำ แม่เจ้าภาพเอ้ยพี่เจ้าภาพเอ้ยเจ้ต่อยของเฮาเอ้ยเอาเงินมาแล้วจังสีให้เป็นที่ประจักษ์เด้อเจ้าภาพเด้อมีแต่คนโน้มหักตัวดินแดนดาวเจ้าเงินมาให้บุญกุศลส่วนนี้ให้จิตใจสุ่มเสินเด้อเจ้ต่อยคุณพี่ต่อยของเฮาเด้อ ให้จิตใจสุ่มเสินอย่าได้พบอันหันอย่าได้พานอันหายถึงที่ใจประสงค์ให้ดำลงยาวยืน ยาวยืน เหมือนเปียลาลางให้สตางค์มีใส่เงินคำจังนาอามทา รวยแล้วให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ไหลมาให้เทมามีความสุขทั่วแผ่นแดนไตจะบ่ลาขั้นแม่นขายแม่นขายก้าวย่างโดสบายให้กำไรงามงามอย่าขาดทุนบุญคำนำความดีมาย่อย่องสรรเสริญยิ่งใหญ่ มีพลานามัยสุขภาพแข็งพร้อมไปได้จะสู่ทางขออย่าเห็นเว้นอย่าพอให้มีแต่ความสุขเด้อคุณพี่ต่อยคุณพี่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพพี่น้อง น้องงูเหลือมเฮาสุขสุคนอันตรายอันภัยทุกข์กะยาเวินเข้ามาไกลให้มีสีใสเหลี่ยมเทียมพระจันทร์มือสิบสี่รัศมีสองแก่งยามีเศร้าเจ้าก็มองตลอดพี่และน้องทุกทานมาฟังลำเสเสคำหรือดำดอกตำสูงลงป่าฉันก็ไว้พรให้ศรัทธาไทยทุกทุกทานให้อายุยืนนานให้ได้ตุ้มขันลูกโต ละเด้อเจ้า โซโซ คน โอ้ย น้อย โอ้ย น้อง สาธุให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสาธุอ่ะบัดนี้ผ้าพ่อผ้าเมียผ้าพี่ผ้าน้องเฮาม้วนสตัวบัดนี้เนาะ ล่องแอวซื่อๆดอกเขามันสีดีคือเก่า โอ้มาแอวดีปันมา ท่าหยังเนี่ย ท่าหยังเนี่ย
ถ้าลูกชื่อหนาพอได้ ว่างานถ้าลูกเรื่องหนาพอ ขออนุญาตหน่อมาขึ้นเสียสีสม <laughs> โอ้ มาหากินกันคักแต่ละพี่อ้ายเอ้ย <laughs>
เล่าว่าจังซี่ มันแอวบดีคือกูดอกบักเนี่ย แม่นบ่เท่า พวด เออใจเย็นๆใจเย็นๆ อ่ะไปบัดนี้ยาวพี่น้องเฮา ฟังเพลงแล้วหันมาฟังลำต่อ ให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำดอดายซะแล้วพี่น้อง เอาฮันนี่ฮันนี่กับพี่น้องเอ้ยน้องเอ้ยกับมือนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วก็มั่วศรัทธาศรัทธาเอาบุญสั่งก่อพวกคุณเมียคุณพ่อได้สร้างน้ำทำบุญทำบุญได้สละต้นทุนปัจจัยหลายบาทพร้อมกันด้วยพวกจ่าพี่น้องวงศา วงศาเวลายหน้าลายตามลายตาพร้อมผูกพร้อมโมจางนั่นเด้อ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 จ้างนั่นแหละละหมอลำหนึ่งคู่หนึ่งคู่ยังซื้อเสียงดังเพื่อจะให้คนฟังเสพกันกันมวนกันมวนสาราซับไต่ส่วนไต่ส่วนถูกยางปัจจัยทั้งข้างนอกข้างในด้วยความเป็นห่วงเพื่อนั่นเหลวให้มุมจากพวงจากพวงวัฏสงสารจะไปพระนิพพานตัดทางสังกอพี่นั่นเด้อศรัทธาตั้งตอมตั้งต่อเลี่ยมใสใจจริงทั้งผู้ชายผู้หญิงศรัทธาเจ้าภาพเมื่อนี้ฉันขอกราบนบน้อมบรรทาได้จ้างชมาเสพกันซอยโมตันลอดหอนทั้งผู้ทั้งหญิงทั้งชายจ้างเด้อพ่อกะจ้างอย่าหลายศรัทธากะแก่จ้างนั่นแล้วหมอลำสาเนลำทำไปสาเนทั้งปัจจัยไทยท่านสาเนจะแม่นเบิดหลายมันบ่เสียดายเป็นท่านบ่ตุมผลพันลามสินธรรมนำไปเป็นหุ่มเป็นหุ่มแล้วกุ้มเทียมเทียมตัวบ่ได้มืดได้มัวเศร้ามองจากจางตลอดหอดย้ำอย่าไปน้ำทางน้ำยืนย่างด้านหน้ากลางค่ำกลางคืนกลางคืนแกงตามาเศร้ามาเศร้าละบ่ได้โศกเศร้าโศกเศร้าห่อนทุกข์ทุกใจเพื่อคนเหลี่ยมคนสายเพชรอัตตาสร้างก่อ นี่ล่ะเพิ่นว่าสร้างน้ำทำบุญ เพิ่นว่าสร้างหยังก็บ่ทอสร้างน้ำทำบุญ เพิ่นว่าคุณหยังก็บ่ทอคุณพ่อคุณแม่ แกหยังบ่ทอแกวัดแกว่าไพบุญ ปาหยังบ่ทอปาณาติบาต ขาดหยังบ่ทอขาดศีลธรรมพี่น้องจำหยังก็บ่ทอจำศีล กินหยังก็บ่ทอกินข้าวเฒ่าอีหยังบ่ทอเฒ่าอายุสังขารเพิ่นว่าท่านหยังก็บ่ทอท่านเมียท่านลูกปลูกหยังก็บ่ทอปลูกโพ โตหยังก็บ่ทอโตสร้าง สร้างหยังบ่ทอสร้างน้ำบ่ก่อศาลาเพิ่นว่าฆ่าหยังบ่ทอฆ่าควบเป่าเขาหยังบ่ทอเข้าสู่ปรินิพพานพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเพิ่นว่า คนเฮาเกิดขึ้นมาแล้ว หูจักแต่เมื่อเกิดเมื่อตายบ่หูจักเนาะให้บุญเนาะ เออให้สะสมควรดีให้สะสมบุญไว้คือเจ้าภาพของเฮาเฮ็ดไว้เออเมื่อนี้ได้บวชลูกบวชหลานบวชลูกชายหลานชายถือว่าเป็น ผู้มี ความกตัญญูกตเวที ถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องสรรเสริญพี่น้องเพิ่นว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ตกน้ำกับบ่ไหลตกไฟกับบ่ไหม้พี่น้องผู้ใดบ่ลืมชาติประมาทคุณลูกผู้นั้นสิเจริญคือเจ้าภาพของเฮาเฮ็ดมื้อนี้ละเฮ็ดถือเฮ็ดต้องบุญกุศลส่วนนี้สิได้ ย้อนกลับขึ้นมาสนองเจ้าภาพของเฮาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ เอาหันพวกคุณแม่คุณพ่อคุณป้าคุณลุงทางกำนันไปกำนี้คือกันละน้องนุ่งอยู่นั่นเหลวนำกันหอดทงหอดทงไรจะเปล่าเมื่อนอนว่าสัตว์กับบอนของเฮาแน่แน่แม่นละแหล่ละสิหำสิเฮ สิเฮหอบหุ่มลำหลังสิไปจูดสิไปฝังก็ให้บอนกับศาสตร์จังว่าศาสตร์กับหมอนไปของเฮาอยู่แล้วฟังกับแก้วคิ้วข้างหางตาพวกแขนกับขาเนื้อหนังถูกกลางอันโมนี้อยู่นำเฮากะสั่งไม่ใส่ของกินบ่ว่าใช้หรือยิงเท่านมเออแกได้ยินบ่น้อแม่ละประสาทสดาเดเทศนาสอนคนเบิดมัวนั่นเดไปคนเฮาเกิดอยู่ในวัฏวนเพียงเด้อพอละแต่ว่าเป็นคนโตตุนสมุทรัพย์สินของทุกชุดไว้ประดับประดาหาแม่นเอาไว้กะบ่มีราคาคันเอาเอาไว้มีแต่ไฟสิไม่จุดที่เผาลนตลอดฮอดตัวโตไปคนเฮาเจ้าข่อยเมื่อนั่นแล้วจิตใจเฮามอยเฮามอยสิ้นมาปรับขันบ่ตาพ่อสิปั้นเป็นดินเป็นฝุ่น
ขอเสียงผู้บ่ถึงเลขนะ <laughs> โอ้มาหลาย
ตัวไหนล่ะ
สิบแปด เห็นไหม
ซื้อสิบ
รถผู้ใดล่ะขี่มาเนี่ยป้ายสิบแปด
เจ็ดไปออกสิบแปด ห่วยรถคอยนี่ล่ะ คนได้ขี่รถอย่าว่าแนวอื่นนะ
คอยลบไปพ่อว่ากัน
มาขี่รถตัวนี่เตี้ย
พ่อมาดอกคอยขึ้นซื่อ